ถ้าเราเรียนจบในปีนี้อีกห้าปีต่อไปเนี่ย สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกปีทุกวันเราจะต้องปรับตัวไปเรื่อยๆให้ทันกับโลกทันกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งเร็วมากนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง วิธีเอาตัวรอดในโลกยุค ห้าจุดศูนย์ กันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละยุคเลยแล้วกันนะครับว่า แต่ละยุคเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาพูดถึงว่า เราจะเอาตัวรอดยังไงนะครับในโลกยุค สี่จุดศูนย์ และ ห้าจุดศูนย์ นี้นะครับมาไล่เลยก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือเป็นยุคเกษตรนะครับ ภาพรวมของมันก็คือตอนนั้นยังเป็นการใช้แรงงานอยู่นะแล้วก็เทคโนโลยีก็ยังไม่มีนะครับก็คือจะใช้เป็นพวกอุปกรณ์จอบเสียมอะไรเงี้ยนะครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแล้วก็ทักษะก็ยังคงต้องใช้แรงงานล้วนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานคนหรือแรงงานสัตว์นะพอมาเป็นยุค สองจุดศูนย์ เนี่ย ผมเรียกว่าเป็นยุคแมนนวลแล้วกันนะครับก็คือ มันคือเป็นยุคเริ่มอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นในการทำอุตสาหกรรมเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีพวกเครื่องจักรไอน้ำนะครับแล้วต่อมาก็จะมาเป็นพวกไฟฟ้าต่างๆนะครับแต่ว่ายังเป็นแบบง่ายๆอยู่นะครับเป็นค่อนข้างแมนนวลอย่างเช่นเราใช้สวิตช์ on off อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทักษะก็จะเป็นพวกงานช่างต่างๆนะครับอาจจะเป็นพวกช่างน้ำช่างประปาช่างไฟอะไรเงี้ยนะฮะ คราวนี้พอมาเป็นยุค สามจุดศูนย์ นะครับ มันเป็นยุคที่มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วผมเรียกมันว่าเป็นยุค automation แล้วกันนะครับยุคนี้เป็นยุคที่มีเครื่องจักรที่ทันสมัยขึ้นแล้วนะครับโรงงานก็มีการ ใช้ระบบ กึ่งอัตโนมัติแล้วมี robot มีอะไรเข้ามาแล้วนะครับมีการพัฒนาอุตสาหกรรม เป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยุคนี้ ก็จะมีพวก เทคโนโลยีด้านพวกคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้นะครับพวกเพราะฉะนั้นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆที่เราใช้กันก็ ถือว่าอยู่ในยุคนี้นะครับทักษะที่มีก็คือเราจะเริ่มมีการใช้ทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆแล้วก็ มีการพัฒนาโปรแกรมต่างๆนะครับพวกอาชีพโปรแกรมเมอร์ก็เกิดขึ้นในในยุคนี้นะฮะ ต่อมาก็คือปัจจุบันก็คือเรากำลังอยู่ในโลกยุค สี่จุดศูนย์ นะครับก็คือยุคของ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things นั่นเองนะ ภาพรวมของโลกยุคนี้เป็นโลกยุคออนไลน์นะครับเป็นโลกยุคที่ผู้คนจะใจร้อนรออะไรไม่ได้นะครับเพราะข้อมูลทุกอย่างมัน มันเข้ามาหาเราได้เร็วมากขึ้นนะครับเทคโนโลยีที่ใช้ในโลกยุคนี้ ตัวนำเลยก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันอยู่ในมือเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสั่งซื้อของจะอะไรทุกอย่างมันอยู่ในมือเรานะครับ การ ทำธุรกรรมอะไรต่างๆ อย่างเช่น การเงินเราก็จะใช้ internet banking นะครับ เป็น mobile banking ในมือถือของเราครับ อุปกรณ์ ไอ โอ ที เนี่ยเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วในยุคนี้นะครับ ก็คือจากเดิมที่ พวกหุ่นยนต์หรือพวกเครื่องจักรต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ที่มันอยู่ในอยู่ในโลกยุค สองจุดศูนย์ กับ สามจุดศูนย์ เนี่ย พอมันมีสมาร์ทโฟนปุ๊บ คราวนี้มันคุยกับเราผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ ใช้มือถือเราควบคุมการเปิดปิดสวิตช์ไฟ หรือควบคุมอะไรต่างๆ ผ่านทาง ไอ โอ ที ได้นะครับ แล้วก็เมื่อมีอินเทอร์เน็ต มีโลกยุคข้อมูลข่าวสาร มี ไอ โอ ที ปุ๊บ สิ่งที่ตามมาด้วยกันก็คือ Big Data นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลต่างๆ มันจะมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ใครที่เอาข้อมูลมาใช้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดก็จะเป็นคนได้เปรียบนะฮะ skill ทักษะที่จะใช้ในโลกยุคนี้ก็คือ วิธีคิดแบบ Design Thinking นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดกันในตอนต่อๆไปนะครับ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ Data ต่างๆ เพราะเรา เราต้องมาทำการใช้ Big Data เนี่ย เพราะฉะนั้น Data Science ก็จะ เป็น skill ที่มีความสำคัญ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในโลกยุคนี้นะ ครับ ยุคต่อไปก็คือยุค ห้าจุดศูนย์ เป็นยุคที่ปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกยุค ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ หรือเราเรียกว่าเป็นโลกยุค เอ ไอ นั่นเองนะ เอ ไอ ก็ย่อมาจาก Artificial Intelligence ในโลกยุคนี้ ภาพของมันเนี่ยมองว่าเป็นโลกแห่งโลกเสมือนนะครับ โลกของเราเนี่ยจะมีโลกจริงกับโลกเสมือน คู่กันเลยนะครับ โลกจริงก็คืออย่างเช่นผมยืนพูดอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คือโลกจริง โลกเสมือนก็คือ เอ่ออาจจะมี ที่ต่างจังหวัด อาจจะขึ้นฮอโลแกรมเป็นตัวผม แล้วก็มีการพูดเสมือนจริงเลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นพวก เอ อาร์ วี อาร์ นะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีอันนี้ ที่เอามาใช้ในการจำลองภาพ นะครับ หรือจำลองอะไรทุกอย่างที่เป็นโลกเสมือนได้ ต้นทุนในการผลิตหลาย ๆ อย่างเนี่ย ก็จะลดลงนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมจะสร้างตึก ขึ้นมาเนี่ย ผมก็ ดีไซน์ในโลกเสมือน แล้วก็อาจจะใส่แว่นตา วี อาร์ แล้วก็เสมือนว่าเราเดินอยู่ในตึกนั้นจริง ๆ อยู่ในบ้านนั้นจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างดีไซน์ ถ้าตรงไหนที่เราไม่ถูกใจเราก็แก้แก้แบบได้เลย แล้วก็มาทดลองดูใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนก็จะต่างกับโลกยุค สามจุดศูนย์ ซึ่งต้องต้องทำบ้านให้มันเสร็จทำเสร็จแล้วก็รื้อแล้วก็แก้รื้อแก้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเสียเวลาด้วยเสียต้นทุนด้วยนะครับ ก็จะใช้วิธีทำเสมือนไปเลยนะครับ หรือเทคโนโลยีต่อไปก็คือเป็นพวก Machine Learning นะครับ เมื่อเราต้องใช้ เอ ไอ ปุ๊บ เราก็ต้องมีการ train เอ ไอ นะครับ ให้ให้มันเข้าใจ ก็มีกระบวนการคิดก็ train หุ่นยนต์ให้ให้ให้สามารถตัดสินใจอะไรได้เหมือนกับที่มนุษย์ตัดสินใจได้นะครับ ต่อมา เรื่องนี้ก็คือต่อเนื่องจากโลกยุค สี่จุดศูนย์ ก็คือเรื่อง Data ก็ยังคงสำคัญอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น skill ที่สำคัญก็ยังคงเป็น Data Analytics นะครับ แล้วก็ skill เกี่ยวกับเรื่องการ analyze ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกับเรื่องของ design thinking นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ทำ business ก็จะต้องเอา business มาเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีนะครับ ก็เป็น business analyze นะครับ คราวนี้ skill ที่สำคัญมากในโลกยุค ห้าจุดศูนย์ ก็คือ social skill เพราะว่า เราจะต้องทำงานกับหุ่นยนต์เยอะขึ้นนะครับ เราต้องใช้ชีวิตร่วมกับหุ่นยนต์เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย social skill ก็อย่างเช่น เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็น skill ที่สำคัญมากในโลกยุคถัดไปนะครับ และที่ขาดไม่ได้คือ skill ของเรื่อง adaptability ก็คือ skill ในการปรับตัวนะครับ เพราะว่า โลกยุคตั้งแต่จริงๆ โลกยุค สี่จุดศูนย์ และ ห้าจุดศูนย์ เนี่ย มีผลวิจัยว่าถ้าเราเรียนจบในปีนี้อีก ห้า ปีต่อไปเนี่ย สิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกปีทุกวันเราจะต้องปรับตัวไปเรื่อยๆ ให้ทันกับโลกทันกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งเร็วมากนะครับ อันนี้จึงเป็น skill ที่สำคัญมากสำหรับคนยุคนี้และยุคต่อไปนะครับ คือการการปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ครับคราวนี้มาถึงไฮไลท์สำคัญก็คือว่า เอ๊ะ แล้วเราล่ะ ตอนนี้เราจะปรับตัวให้เข้ากับโลกปัจจุบันและอนาคตอย่างไรบ้างนะครับ สมมุติว่าผม เป็นเกษตรกรนะครับ ผมยังอยู่ในโลกยุค หนึ่งจุดศูนย์ อยู่เลย แต่โลกปัจจุบันเป็น สี่จุดศูนย์ อยู่แล้ว ผมจะทำยังไงนะครับคำตอบก็คือ คุณไม่ต้องจากหนึ่งไปเป็นสี่ คุณแค่จากหนึ่งมาเป็นสองได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วน ส่วนถ้าเราอยากจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยเราก็อาจจะต้องพึ่งลูกหลานของเรานะครับ ซึ่งเขาโตมาในโลกยุค สี่จุดศูนย์ อยู่แล้ว เขาก็จะได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีให้เร็วขึ้น เขาก็อาจจะมาช่วยเราในเรื่อง สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ได้นะครับ แต่ตัวของเราเองใครอยู่ในใครที่มี skill ใน ในยุคไหนเนี่ยเราเวลาจะปรับปรับตัวเนี่ยค่อยๆปรับตัวก็ได้นะครับ ซึ่ง หนึ่งก็มาเป็นสอง สองก็อาจจะเริ่มมาเขียนโปรแกรมได้นะครับ จากเดิมเราเป็นช่างธรรมดาเนี่ย แล้วก็อาจจะเริ่มมาฝึก skill ในการ เอ่อออกแบบออกแบบเราเรียกว่าเป็น flow หรือหรือเป็นกระบวนการทำงานอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็อาจจะมาฝึกเขียนโปรแกรม แล้วเรารู้จักเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้น ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในโลกยุค สามจุดศูนย์ อยู่แล้ว มี skill ในโลกยุค สามจุดศูนย์ อยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคนยุคนี้ไปสี่ ห้าไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่า ยุคนี้เป็นยุคที่ที่ถูกฝึกมาให้มีกระบวนการคิดได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องติดตามเทคโนโลยีนิดนึง แล้วก็อาจจะต้องไป train แล้วก็ไปฝึกฝน skill ใหม่ๆนะครับ เราก็จะสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับโลกยุค ห้าจุดศูนย์ ได้นะครับ อย่าง ไม่ต้องมีความกังวลหรือความเครียดมากนักนะครับ คราวนี้ เรื่องรายละเอียดในการฝึก skill แต่ละอย่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางเราก็จะค่อยๆมาแนะนำแล้วก็มีการอาจจะมีการ train หรือมีการเวิร์กช็อปในตอนต่อๆไปนะครับ ก็คอยติดตาม รับชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ